สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ในเช้าวันนี้วันศุกร์ที่ 5 ธันวาคม 2025 วันนี้นำเราใคร่ครวญพระวจนะจากพระธรรมอิสยาห์บทที่ 6 ข้อที่ 1 ถึงข้อ 8 ในปีที่กษัตริย์อุสยาสิ้นพระชนม์ข้าพเจ้าเห็นองค์เจ้านายประทับบนพระที่นั่งอันสูงส่งและรับการเทิดทูน และชายฉลองพระองค์ของพระองค์เต็มพระวิหาร เหนือพระองค์มีพวกเซราฟิมยืนอยู่แต่ละองค์มีปีก6ปีกใช้2ปีกปิดหน้าและใช้2ปีกปิดเท้าและใช้2ปีกบินไป ต่างก็ร้องต่อกันและกันว่าบริสุทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์พระยาเวห์จอมทัพแผ่นดินโลกทั้งสิ้นเต็มด้วยพระสิริของพระองค์ แล้วฐานของธรณีประตูทั้งหลายก็สั่นไหวเนื่องด้วยเสียงของผู้ร้อง และพระนิเวศก็เต็มด้วยควัน และข้าพเจ้ากล่าวว่าวิบัติแก่ข้าพเจ้าเพราะว่าข้าพเจ้าพินาศแล้วเพราะข้าพเจ้าเป็นคนริมฝีปากไม่สะอาดและข้าพเจ้าอยู่ท่ามกลางชนชาติที่ริมฝีปากไม่สะอาด แต่ดวงตาของข้าพเจ้าได้เห็นกษัตริย์คือพระยาเวห์จอมทัพ แล้วองค์หนึ่งในพวกเซราฟิมบินมาหาข้าพเจ้าในมือมีถ่านเพลิงซึ่งท่านเอาคีมคีบมาจากแท่นบูชาและท่านแตะต้องปากของข้าพเจ้าพูดว่านี่แน่สิ่งนี้ได้แตะต้องริมฝีปากของข้าพเจ้าแล้วความผิดของข้าพเจ้าก็ถูกขจัดและบาปของข้าพเจ้าก็ได้รับการลบล้างและข้าพเจ้าก็ได้ยินพระสุรเสียงขององค์เจ้านายตรัสว่าเราจะใช้ผู้ใดไปและผู้ใดจะไปแทนพวกเราและข้าพเจ้าทูลว่าข้าพระองค์อยู่ที่นี่ขอทรงใช้ข้าพระองค์เถิด ในพระธรรมตอนนี้เป็นตอนที่ ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ได้ถูกเรียก ให้มาเป็นผู้เผยพระวจนะ และในพระธรรมอิสยาห์ ท่านเองก็ได้บันทึกเรื่องการทรงบังเกิดของ พระเยซูนะคะในพระคัมภีร์เดิมมากที่สุดเลยนะตั้งแต่การทรงบังเกิดจนถึงการทรงไถ่ ไม่ว่าจะเป็นในอิสยาห์บทที่ 17 ข้อที่ 14 ก็พูดถึงว่า หญิงคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายและจะเรียกนามของท่านว่าอิมมานูเอล และในอิสยาห์บทที่ 9 ข้อที่ 6 ก็พูดถึงบอกว่ามีบุตรชายคนหนึ่งเกิดมาให้เราและการปกครองจะอยู่ที่บ่าของท่าน และเขาจะขนานนามท่านว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์พระบิดานิรันดร์และองค์สันติราช และในอิสยาห์บทที่ 11 ก็ยังกล่าวถึงว่า ท่านเป็นหน่อของเจสซีนะคะก็คือการที่พระเยซูทรงบังเกิดมาทางเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิด และอิสยาห์บทที่53ข้อทั้งบทเลยนะคะพูดถึงการที่พระองค์ผู้ทรงต้องรับทุกข์ ทนแทนเราในข้อที่5บอกว่าแต่ท่านถูกแทงเพราะความทรยศของเรา ท่านบอบช้ำเพราะความบาปผิดของเรา และการตีสอนที่ตกบนท่านนั้นทำให้เรามีสวัสดิภาพและที่ท่านถูกเฆี่ยนตีก็ทำให้เราได้รับการรักษา ท่านอิสยาห์ได้ เผยพระวจนะถึงการทรง บังเกิดและการทรงไถ่บาป ของเราทั้งหลายนะคะ ในบทนี้จึงเป็นตอนที่ท่านเองได้ รับการทรงเรียก จากพระเจ้านะคะในพระคัมภีร์ตอนนี้ทำให้เราเห็นถึงว่า เราจะเรียนรู้อะไรจากการที่ท่านมองถึง องค์พระผู้เป็นเจ้าและงานของเขานะคะ อย่างแรกเลยในพระคัมภีร์ได้พูดถึงเมื่อตอนที่กษัตริย์อุสยาสิ้นพระชนม์นั้นนะคะ กษัตริย์อุสยาเนี่ยครองราชย์มาประมาณ52ปีช่วงนั้นด้านเศรษฐกิจด้านศาสนาด้านความมั่นคงอะไรหลายๆอย่างก็ดีมากเลยแต่ว่าตอนปลายชีวิตของท่านก็เต็มไปด้วยความหยิ่งยโสนะคะ ก็เลยจึงถูกลงโทษด้วยการเป็นโรคเรื้อน เมื่อพระองค์กษัตริย์สิ้นพระชนม์นั้นก็บ้านเมืองก็ตกอยู่ในความไม่แน่นอนนะบ้านเมืองสั่นคลอนพวกเขากำลังกลัวชนชาติอัสซีเรีย แล้วก็พระวิหารก็เต็มไปด้วยพิธีต่างๆแต่ว่าประชาชนก็ยัง ห่างไกลจากพระเจ้า เพราะฉะนั้นในอิสยาห์บทที่6นี้ท่านถูกเรียกในช่วงที่มีปัญหา ในเรื่องของทั้งสังคมเศรษฐกิจแล้วก็ด้านจิตวิญญาณก็มีปัญหาเยอะมาก และพระเจ้าทรงเปิดเผยพระองค์ เพื่อจะเรียกให้อิสยาห์มาเป็นผู้เผยพระวจนะ อิสยาห์ท่านได้เห็นว่า กษัตริย์ซึ่งเป็นผู้นำที่ได้เสียชีวิตไป แต่ว่าเมื่อเขามาอยู่ในวิหารของพระเจ้า พระเจ้าได้เปิดสายตาใหม่ให้กับเขา สิ่งที่ท่านอิสยาห์ได้เห็นนั้นได้เห็นพระมหากษัตริย์ที่แท้จริงบนบัลลังก์นะคะ เห็นถึงการที่เสราฟิมปกหน้าตรงนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และความยำเกรง และมีพระสิริก็คลุมพระวิหาร เพราะฉะนั้นในขณะที่กษัตริย์ที่ปกครองบ้านเมืองนั้นเสียชีวิตแล้ว กษัตริย์ท่านอิสยาห์เองก็ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ท่านได้เห็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ ผู้ทรงเป็นพระเจ้า ผู้ทรงประทับเหนือทุกสถานการณ์ การที่เราได้พบพระองค์ในชีวิตของเรานั้นเราเองมองพระเจ้าจะยิ่งใหญ่เพียงพอที่เราจะวางใจในพระองค์ได้หรือไม่ หรือเรามองปัญหาใหญ่กว่าพระองค์ หรือในเดือนคริสต์มาสนี้เมื่อเรามอง ทารกในรังหญ้า เราได้เห็นพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ผู้ทรงถ่อมพระองค์ลงมา ยอมสละพระองค์มาบังเกิดในโลกมนุษย์ที่ต่ำต้อยนี้เพื่อเรา และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่แต่เข้ามาใกล้เราด้วยความรัก นี่จึงเป็นสิ่งที่เป็นการมองเห็น พระเจ้าอย่างแท้จริงในชีวิตของเรา ไม่เพียงแต่การมองเห็นพระเจ้าแล้วในพระคัมภีร์ได้พูดถึงท่านอิสยาห์เอง เมื่อ ได้เห็นเช่นนั้นเขาบอกว่าโอ้วิบัติแก่ข้าพเจ้าแล้ว เพราะว่าข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้าเป็นคนริมฝีปากไม่สะอาด นะคะ และเสราฟิมก็ได้เอาถ่านเพลิงมาแตะปากของท่าน และท่านก็ได้รับการชำระ ซึ่งความบริสุทธิ์แท้จริงต้องถูกชำระโดยพระเจ้า นะคะ การที่สายตาที่เรามองที่พระเจ้า การรู้จักพระเจ้าอย่างแท้จริง เราไม่ใช่มองที่บาปของคนอื่น หรือไม่ใช่มองว่าสังคมนี้กำลังอยู่ในความบาปแค่ไหน แต่ให้เรามองที่บาปของตัวเราเอง จะทำให้เราเกิดความจริงใจในการที่เราสารภาพต่อพระเจ้า ไม่ทำให้เราโอ้อวด หรือไม่มั่นใจตัวเองอย่างผิดๆนะคะ ให้เราได้เข้าใจอย่างแท้จริงว่าเราได้เข้าเฝ้าพระเจ้านั้นไม่ใช่เพราะความดีของเราเลย แต่เป็นโดยพระคุณเท่านั้น เป็นพระคุณที่ได้ทรงเสด็จมาในโลกนี้ เพื่อที่จะไถ่บาปของเรา และท่านอิสยาห์ก็ได้ตอบสนอง ว่าเมื่อพระองค์ได้ถามว่าแล้วเราจะใช้ผู้ใดไปและผู้ใดจะไปแทนเรา ท่านตอบสนองว่าข้าพระองค์อยู่ที่นี่ ขอทรงใช้ข้าพระองค์ไปเถิด การที่ท่านมองเห็นพระเจ้าอย่างถูกต้องทำให้ท่านได้ถวายตัว มอบชีวิต มอบความคิดในการที่จะ กระทำในสิ่งที่พระเจ้าทรง กล่าวทรงบอกและชอบพระทัยของพระองค์สำคัญเราเองก็ต้องเรียนรู้ในการที่จะมอบถวายชีวิตของเรา ยินดีที่จะรับใช้ในงานของพระองค์ด้วยความเต็มใจ ไม่มีข้อแม้ ยอมให้พระเจ้าใช้เราในเดือนวันแห่งคริสต์มาสอย่างชื่นชมยินดีนะคะ ไม่มองเพียงว่ามันเป็นงานที่มีรายการหรือมีกิจกรรมเยอะมากเลย แต่มองที่พระองค์ผู้ทรงสละพระองค์เองเพื่อเราด้วยความชื่นชมยินดี และทำให้การรับใช้ของเรามีความหมายเมื่อมองที่ความรักของพระองค์ และสามารถพูดได้อย่างท่านอิสยาห์ว่าข้าพระองค์อยู่ที่นี่ขอทรงใช้ข้าพระองค์ไปเถิด ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สรรเสริญพระเจ้าพระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่เราขอขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงให้เรามีพระคำของพระองค์ตรงนี้ทำให้เราได้เข้าใจในความจริงถึงการที่ชีวิตของเรา ที่จะต้องเปิดตาฝ่ายวิญญาณ ที่เราจะได้เห็น ความ งดงามของพระองค์ ความบริสุทธิ์ของพระองค์ พระคุณของพระองค์ และขอพระองค์ทรงเมตตาชำระเราทั้งหลายจากความบาป ความกลัว จิตใจที่แข็งกระด้าง แต่ให้เรามีชีวิตที่เป็นพระพรต่อผู้อื่น มีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ มีชีวิตที่ยินดีร่วมรับใช้พระองค์ ในทุกๆสถานการณ์ แม้ว่าในขณะที่เราสุข หรือในขณะที่เราทุกข์ เรายินดีที่จะมอบ เวลาและมอบชีวิตเราที่จะถวายแด่พระองค์ รับใช้พระองค์ ขอทรงใช้เรา และขอทรงให้เราทั้งหลายชื่นชมยินดี ในการที่เราจะได้รู้ถึงการบังเกิดของพระองค์นี้ เป็นพระคุณยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะในเช้าวันนี้ร่วมกัน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน